ข่าวดีสำหรับแฟนๆ FINNOMENA ค่ะ ตอนนี้ FINNOMENA นะคะ เขาก็มีโปรเจกต์พิเศษค่ะ นั่นก็คือการจัดทำคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ ในหัวข้อการเงินการลงทุนหลายๆเรื่องเลย ประเดิมกันที่คอร์สแรกนั่นก็คือกองทุนรวม 101 นั่นเองค่ะ
กองทุนรวมเนี่ยมันคืออะไร
เรามาเริ่มกันจากกองทุนรวมตราสารหนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ
มืออาชีพทางด้านการลงทุนมาช่วยดูแลจัดการเรื่องของการลงทุนให้กับเราค่ะ
สังเกตว่าเมื่อเราลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ก็จะมีการแบ่งระดับความเสี่ยงออกเป็นทั้งหมด 8 บวกระดับด้วยกันค่ะ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คอร์สเรียนเหล่านี้จัดให้สำหรับสมาชิกของ FINNOMENA แบบฟรีๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดกันได้ที่ finnomena.com/u อีกครั้งหนึ่งนะคะ finnomena.com/u ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเริ่มจากการสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ แล้วก็จัดเวลาเรียนรู้ความรู้การเงินการลงทุนกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยค่ะ